นี่นะชมวีต่อไปเลยนะครับ
โทษทีท่านผู้ชมหนูกัด มดแดงกัด
เจะเจอใจเย็น
เอาต้องเอาไปลึกนั่นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เอาแล้วไม่มัดเชือกไว้
มัดเชือกไว้ครับทีนี้ครับ
อ๋อเราอ๋อเราต้องมัดไว้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราต้องเอาเชือกมัดติดธงไว้ปักไว้เลยไหม
มัดไว้
อือฮึ
ตอนนี้ก็ได้แหย่เงื้อหนูเข้าไปแล้วนะผมนะ
มัดใส่ ค้อนทางหลังเลยไหม
เอาอะไรอยู่พอ
เอ้ย ฮะ
ไก่
ไม่ไกลหรอก
มันสิรักคน
เดี๋ยวไปจะเจอเด้อ
หลังจากที่เอาเนื้อเข้าไปก็หาที่ ผูกเชือกไว้นะผมนะ
ถ้าปลามันยังอยู่
เฮ้ย บอก
มันก็จะขึ้นมากิน
อืม
อ๋อ
ป้าป่ะ
อืม
ป่า
วันนี้พวกเราก็พากันมาลอดทุ่งนะ
ครับ
ลอดทุ่งไหนท่าเนาะ
ตอนนี้กำลังได้แล้วนะกำลังเสียบลงไป
ไม่รู้ว่าเอาลงไปลึกหรือเปล่าต้องลึกๆนะนุนะ
นึกอยู่
เดี๋ยวก็จังกลับมาเบิ่งมันใหม่บ่เนี่ย
นี่นะครับเอฟ ซี นะฮะนี่นะ
เออ
เอา
โอ้โห
โอ้ยอย่าพิน
โอ้ย
เดี๋ยวดูดูด้านหลังล่ะ
อืม
ดูด้านนี้ล่ะ
อืม
โอ้เคยหา
หาดูต่อไปนะครับ
โอเคครับนะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
อืม อ๋อไปดูตรงไหน
ใช่ไหม
บัว
อืม
ไม่ใช่
อ๋อต้องล้วงไปอย่างนี้เหรอ
ถ้าไปบ่อของผมบ่อสระผมน่ะโอ้
อืม
เต็มเยอะเลย
เยอะ
โอ้
อืม
เอาไปปล่อยไว้เยอะแล้วเนาะ
ใช่
กำลังเร่งหา
อืม
หาดูต่อไปนะครับ แม่นบ่
อืม
ใช่เลย
โอ้โห
แล้วแล้วแล้วดูยังไงอ่ะถึงรู้
เจออีก เจออีกแล้วนะครับ
เอามือจกจกจกดูเลย
ฮะ
อืม
ตกตกตกดูเลย
มันเป็นหูลงไปไง
บอก
อืม
มันเป็นพูดแน่
มันมาหูมันเลิกได้นี่น้ำมันดันขึ้น
ก็
อืม
อ๋อถ้าเราเหยียบไปแล้วน้ำมันดันขึ้นมา
อืม
เห็นไหมวะ
แมนบ่ บ่แมน แมนบ่ บ่แมน
อืม
ที่ต้มอัดไหลไหม
แต่น้ำมันขึ้นมาอยู่นะ
อืม
ก็ไปเรื่อยๆอยู่ในหูมัน
อืม
มันขี้ตมเร็วอัดไหม
โอ้ยบ่ได้หรอกครับ
อืมโอ้คุณอ่ะน้ำดัน
อืม
ปลาบ่นะ
ก็เพิ่มเหมือนกัน
นี่นะครับ เอฟซี
เดี๋ยวเราจะมาลองดูเนาะว่ามันจะหรือเปล่านะครับ
นะครับมาดูกันนะครับวิวิถีวิถี
รอรุ่นครับรอรุ่น
รอลุ้นรอลุ้นนะครับ
โอ้นั่งรองี้เลยเหรอ
มาละ เอายังอ้อมกันไปฟังพี่เนาะ
หาต่อ
อ๋อ
หาต่อลงไปพุ่นก่อนลงไปใต้ก่อน หามึงหาดิดู
เป็นโตนะ โอ้
อืม
ไปใครเขา
อืม
จะกิน พี่แดง
อืม
เอาพี่แดงอยู่ฝั่งนั้น
นี่นะครับ เนี่ยก็จะขึ้นกลับนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะ
พี่แดงจะกลับแล้วเหรอ
ไม่อยากขึ้นไปข้างบน โอ้
หลังจากที่
นี่มีหอยโข่งเลยนะ
ว่ากินมาจากแล้วก็มาดูที่นี่นะ
โอ้โหล้อตะกุย โอ้ นี่นะครับวัวไม่เคยเห็นเนาะ มันตกใจ เราก็จะเดินดูนะครับ ข้ามทุ่งไปอีกนะเนี่ย <coughs> ที่นี่ก็สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับเนาะ นาข้าว คือ น้ำไม่มีนะครับ น่าจะทำได้ปีละครั้งนะครับ ถ้ามีน้ำทั้งปีก็ทำได้ทั้งปีนะครับ ทีนี้ไม่มีน้ำเลยนะ ส่วนมากจะอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก นี่ชื้นมากนะครับเนี่ย มาฝั่งนี้อีกทีนึงนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็จะมีน้ำ โอ้ สังเกตได้ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะ จะมีขี้วัวอยู่นะครับ อืม มีสิงสาราสัตว์เดินผ่านอยู่นะครับนี่
ก็ ทาง กำลังหารูเพิ่มเติม นะครับว่า มันมีรูอีกไหม รูช่างพงเป็นครับที่เขาเคยใส่เบ็ดตลอดว่าเราใช้ประสบการณ์นะครับ ครับ ถ้าหาไปเรื่อยที่เจอรูเมื่อไหร่มันแบบ มีสกัดตรงนี้ไม่ใส่เบ็ด โอเคนะครับในตัดคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ชมคลิปต่อไปนะครับ
เปิดวิดีโอที่ไหนห่อน
อืมฮ้อน
ข่าวเลยจอดำเลย
เด้งพร้อม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว
แม่นบ่
อือฮึ
เอ้า
อืมครับ
อันไหนที่ถือมาอยู่บ่เบ็ดน่ะ
เฮ้ยพี่ใส่
มาอยู่หม่องเก่าน่ะ
อ้าว
อ๋อ
กูไปเอาเบ็ดมาให้ข้าในตรงไหนมา
เออ นี่นะครับ อยากจะร้องไห้ตรงนี้แหละ
ดูเบ็ดไว้
นี่จุดใส่
มองให้ไปว่าหันแล้ว มองตาเขา
อันนี้
นี่ครับเจอแล้วนะครับตรงนี้ อื้อฮือ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ติดเขาแล้วนะ ใกล้เขามากเลยนะ แต่ก็ยังไม่ถึง โอ้
เฮ้ยพี่เป็นไง อะไรเนาะฮะ
มันตัดไหม
ฮะ
มันหอนมันตัดไหมต้องตัดต่อไหม
อ๋อ
มันเด้งออก
นี่นะครับ เอฟซี
หอนครับปวดตัดออกตัดต่อให้มันเป็น
ไม่รู้แบบเย็นบ่
ตรงนี้ก็จะมีน้ำไม่มากนะครับ แต่ว่า น้ำมันก็ไม่แห้งนะ ไม่เคยแห้งเลยนะ
โหล เอ้า โหล อีหยังกูพูดอะไรเอิ้นหยัง
คนร้ายบอกไม่มี
เหรอ
อืม เขาว่าอย่างนั้น อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
โอ้มาละ
อ๋อ
หูนี่ แม่นหูนี่ก็แม่น
โอ้
ฮะ หัวอยู่ห้วยพี่
นี่นะครับ
เอาห้วยห้องอยู่ดิ
นั่งอยู่โน่นนะครับ นี่ก็นั่งอยู่นี่เนาะ
ลงมาแล้วอยู่
อ่ะ นี่นะครับ
มันจะลงมา
เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็แชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
แม่นอยู่บ่
นี่ฮะ